สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสปอยนิยายภาพเรื่องโคบุตรค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย นางฟ้ากับพระอาทิตย์มีความสัมพันธ์กัน จนทำให้ทั้งคู่มีโอรสด้วยกัน แต่ด้วยกฎของสวรรค์ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ จึงได้นำโอรสน้อยไปฝากไว้ให้ราชสีห์สองผัวเมียเลี้ยงดู จนเมื่อเติบใหญ่ พระอาทิตย์จึงตั้งชื่อให้ว่า โคบุตร พระอาทิตย์ได้มอบสังวาลและลูกแก้ววิเศษที่ทำให้เหาะได้ให้กับโคบุตร เมื่อโคบุตรจะออกไปผจญภัย ราชสีห์ได้มอบยาวิเศษที่ใช้ชุบชีวิตได้ให้กับโคบุตรด้วย โคบุตรเดินทางมาถึงสระบัวแห่งหนึ่ง พบกับอรุณและมณีสาครกำลังจะถูกยักษ์ทำร้าย จึงเข้าไปช่วยเหลือและฆ่ายักษ์ตาย มณีสาครเล่าว่า ตนกับอรุณอนุชาถูกปุโรหิตชั่วโค่นล้มราชบัลลังก์และฆ่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ตาย โคบุตรจึงอาสาจะกู้บัลลังก์กลับคืนมาให้ โคบุตรใช้ยาวิเศษที่พ่อราชสีห์ให้มา ชุบชีวิตยักษ์ที่เพิ่งฆ่าตายไปให้กลับคืนมา และให้ไปช่วยรบกอบกู้เมืองพาราณสีคืนมาให้มณีสาครได้สำเร็จ จากนั้นจึงชุบชีวิตองค์เหนือหัวพรหมทัตและมเหสีปทุมทัตให้ฟื้นคืนมา ทั้งสองจึงรับโคบุตรเป็นลูกบุญธรรม โคบุตรอาศัยอยู่เมืองพาราณสีได้ปีกว่า ก็ออกเดินทางผจญภัยอีก โดยครั้งนี้มีอรุณขอตามไปด้วย ทั้งสองเหาะข้ามทะเลได้พบกับยักษ์หัสกันมัจฉา เป็นยักษ์ครึ่งปลา มียี่สิบมือ หมายจะทำร้ายจึงเกิดต่อสู้กัน แต่โคบุตรไม่สามารถฆ่าหัสกันได้ เทวดาจึงปรากฏกายบอกกับโคบุตรว่า หัสกันนั้นได้รับพรจากองค์อินทร์ว่าฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย แต่จะตายด้วยน้ำมือของสัตว์เดรัจฉานเท่านั้น โคบุตรจึงไปตามหาพญาลิงเผือกจ่าฝูง และมอบแหวนวิเศษให้พญาลิงเผือก จึงสามารถฆ่าหัสกันตาย โคบุตรกับอรุณเดินทางมาจนถึงเมืองกาหลง ซึ่งมีพระธิดาชื่อว่าอัมพันมาลา โคบุตรหลงรักตั้งแต่แรกเห็น จึงแอบพานางหนีกลับมาที่พาราณสี ท้าวพรหมทัตคิดจะยกบัลลังก์ให้โคบุตร แต่โคบุตรปฏิเสธและให้อรุณครองเมืองแทน พระอาทิตย์เห็นดังนั้นจึงสร้างเมืองให้โคบุตรใหม่ ชื่อว่าเมืองปาการบรรพต ท้าวพรหมทัตและมเหสีจัดงานอภิเษกสมรสให้โคบุตรกับอัมพันมาลา และยกมณีสาครให้อีกคน หลังจากอภิเษก โคบุตรเอาแต่หลงใหลมณีสาครจนนางตั้งครรภ์ อัมพันมาลาได้แต่อิจฉาริษยา นางกำนัลรับใช้จึงพาไปหาหมอเสน่ห์เพื่อช่วยทำเสน่ห์ให้โคบุตรหันมาลุ่มหลงนางแทน ด้วยฤทธิ์ของยาเสน่ห์ทำให้โคบุตรลุ่มหลงในนางอัมพันมาลาจนไม่สนใจงานบ้านงานเมือง อรุณที่มาเยี่ยมมณีสาครพี่สาว เห็นถึงความผิดปกติของโคบุตร จึงได้จับตาสังเกต และเห็นถึงความผิดปกติของอำพันมาลาและนางกำนัล จึงได้สะกดรอยตาม และรู้ว่าอำพันมาลาทำเสน่ห์โคบุตร จึงได้ช่วยแก้เสน่ห์ให้โคบุตร เมื่อโคบุตรได้สติ จึงเนรเทศอำพันมาลาออกจากเมือง โดยที่ไม่สนใจว่านางกำลังตั้งครรภ์อยู่ อำพันมาลาลอนแรมอยู่กลางป่าจนสลบไป ราชสีห์ที่เลี้ยงโคบุตรมา พบเจอกับนางอำพันมาลา จึงให้นางไปอยู่ด้วยจนนางคลอด นางคลอดโอรสออกมา หน้าตาคล้ายกับโคบุตร ราชสีห์สองผัวเมียจึงสอบถามจนรู้ความจริง ราชสีห์จึงพานางอำพันมาลากับโอรสกลับเข้าเมืองไปหาโคบุตร โคบุตรยอมใจอ่อนและให้อภัย โคบุตรตั้งชื่อให้โอรสที่เกิดกับนางอำพันมาลาว่า สุริยา ส่วนโอรสที่เกิดกับนางมณีสาครก่อนหน้านั้น ชื่อว่ามณีสุริยัน ทางด้านยักษ์นาคา เมื่อรู้ว่าหัสกันเพื่อนรัก ถูกโคบุตรฆ่าตาย ก็โกรธแค้น จึงให้มณีกีบสมุทรพระธิดาเพียงคนเดียว แปลงกายไปยั่วยวนโคบุตรให้หลงใหล และหลอกล่อโคบุตรมาให้ตนฆ่า โคบุตรออกมาล่าสัตว์ในป่า นางมณีกีบสมุทรจึงจำแลงกายเป็นมนุษย์ ใช้ความงามยั่วยวนโคบุตร จนทำให้โคบุตรหลงใหล โคบุตรเมื่อได้เห็นนางมณีกีบสมุทรก็เกิดหลงรัก ขณะเดียวกัน นางมณีกีบสมุทรเองก็ดันเกิดหลงรักโคบุตรขึ้นมาจริงๆ จนหลงลืมหน้าที่ที่บิดานั้นสั่งเสียมา ยักษ์นาคาเห็นว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้ว มณีกีบสมุทรก็ยังไม่หลอกล่อโคบุตรมาให้ตนฆ่าเสียที จึงได้ออกติดตามไปจนกระทั่งเจอกับโคบุตร จึงได้เข้าต่อสู้กัน มณีกีบสมุทรเห็นดังนั้น จึงเข้าขวางและได้ขอร้องบิดาให้เห็นแก่ทารกในครรภ์ของตน ขอให้ยกโทษให้โคบุตรด้วย ยักษ์นาคาเห็นแก่หลานจึงปล่อยโคบุตรไป โคบุตรจึงพามณีกีบสมุทรกลับเข้าเมืองปราการบรรพตและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พร้อมหน้ามณีสาครและอำพันมาลา แล้วเรื่องราวของโคบุตรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ